อินเดียเขาก็มีบาร์เหล้าบนดาดฟ้า ที่นี่เมืองชัยปุระหรือว่าเมืองสีชมพู มาทั้งทีก็ต้องเที่ยวให้ครบค่ะ ทั้งสถานที่โบราณและสถานที่ hang out ไปถึงนี่รู้เลยค่ะว่าเป็นสถานที่ hang out ของคนท้องถิ่นจริง ๆ เพราะว่าเราเป็นแก๊งต่างชาติแก๊งเดียวที่อยู่ตรงนั้นเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังหาที่นั่งถ่ายลงถ่ายรูปว่า เอ้ย มาแบบนี้เขาก็มีบาร์เหมือนกันนะ ที่ชัยปุระประเทศอินเดีย ที่สำคัญเขามีนักร้องมีดนตรีสดให้ฟังแบบชิลๆสบายๆสไตล์ rooftop สุดหรู การที่มาเที่ยว rooftop ตรงนี้ก็คือรู้สึกเป็นธรรมชาติที่สุดแหละ เพราะเรารู้สึกว่าเคยชินเนาะ ในกรุงเทพมันมี rooftop ให้เที่ยวเยอะ เราก็เลยแบบว่าเออรู้สึกชิล มินยังมีบรรยากาศที่มินไปเที่ยวทั้งญี่ปุ่นและอินเดียอีกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอามาทยอยลงให้ดูนะคะ เผื่อใครกำลังอยากจะไปเที่ยว แบบคิดอะไรไม่ออกอยากจะปรึกษาก็ปรึกษามินได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามมินรีวิวเวอร์นะคะ